ทุกคน All Star Tower Defense อัปเดตแล้วเหรอเย้ หนูดีใจมากๆเลยนะคะ หนูต้องบอกก่อนเลยนะคะ ทุกคนอัปเดตรอบนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจ มีตัวละครเข้าใหม่ซึ่งก็คือมิสซิริเสาหลักแห่งความรัก แล้วก็ฮันเทนงูล่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เขาว่ากันว่าโหดมากๆเลย แต่คือหนูก็ไม่รู้ไงว่าโหดจริงหรือเปล่า เพราะว่าหนูอะยังไม่ได้ <laughs> เอาไว้หนูได้เมื่อไหร่เดี๋ยวหนูจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะ แต่ว่าทุกคนรู้ป่าวว่าการอัปเดตเนี้ยมีหนึ่งอย่างที่หนูรอคอยมากๆเลยก็คือไออะทุกคน ไอเข้าตู้แล้วและนี่ก็คือตาดาตู้ของไอละทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ หนูก็จะมาสุ่มตู้ของไอให้ทุกคนดูล่ะนะ <laughs> หนูต้องบอกเลยว่าหนูจะไม่มีทางเกลือแบบทันจิโร่แน่นอนทุกคน แต่ว่า แต่ทุกคนคะ เห็นแล้วใช่ป่าวว่า ในสล็อตของหนูอะมีทันจิโร่แล้วนะ คือหนูไม่เกลือแล้วนะ อีอี <laughs> เอาล่ะทุกคน งั้นเราก็มาเริ่มต้นกันที่ roll แรกกันเลยค่ะ โอ้ มังเทพเจ้ามังกรออกมาอย่างนี้ โอ้ตาเขาไม่เรืองแสงเลยทุกคน คือหนูจะได้ตัวดีปะเนี่ย ทุกคน ทุกคน ทำยังไงอะ เฮ้ยทุกคนหรือหนูสมิตโต้ปะเนี่ย ทุกคนทำไมมันออกแต่ตัวอะไรเนี่ย ออกตาแลเหรอ อู้ เฮ้ยทุกคนบูมาเยอะมากเลยอะ <laughs> ไอ้ไอ้จังออกมาแล้วโอ้เมื่อกี้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรห้าดาวหนูดูไม่ทันทุกคนหนูดูไม่ทัน ตัวอะไรอะตัวนี้เหรอ โอ้เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ทุกคนไม่ออกอะไม่ออกในเราแรกอะเฮ้ยอะไรนะทุกคนเราจะไปเร็วๆกันเลยแล้วกันเนาะ
A few moments later.
อู้ ตัวละครหน้าเดิมๆซ้ำๆเลยนะ reaction ไม่ออกเลย <laughs> โอเคทุกคนก็โอ้ ไม่ได้ไม่นอนเลย ทุกคนอดเห็นเลยอะตอนที่ไอโผล่มาหน้าตาเป็นแบบไหนอะทุกคน หนูอดเห็นเลยอะ แต่เป็นว่าหนูก็ได้ไอแล้วนะทุกคน <laughs> ไม่น่าไม่ออกเลยใครจะไปคิดว่ามันออกง่ายขนาดนี้ทุกคน เอาล่ะทุกคนสรุปก็คือหนูได้มาแล้วนะทุกคน ฮาดา inventory ของหนู แต่หนูอยากเห็นจังเลยอ่ะทุกคนว้า เฮ้ยทุกคนหนูเอาให้เป็น leader แทนแล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้มาขี่ไหล่หนูได้ไงดาดาน่ารักมากน่ารักมาก ในที่สุดหนูก็มีไอเหมือนชาวบ้านเขาแล้วทุกคนหนูดีใจจังเลยนะ เย้ เอาล่ะค่ะทุกคนถ้าเกิดชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะบ๊ายบาย